สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนนะครับในความคึกคักใกล้ปีใหม่นะครับในดีไซน์
กู้ชาติ
ดีไซน์
กู้ชาติ
ดีไซน์
กู้ชา
นะรายการที่รวมทุกความสามารถมากู้ชาติไปด้วยดีไซน์ด้วยการออกแบบกันนะ
ติ โอ้โหครับสวัสดีครับคุณก๊อฟโอ้
โอ้โหสวัสดีครับ ท่านผู้ชม
เจอกันอีกครั้ง
คึกครื้น
เจอทีไรนี่พลังผมหมดทุกทีเลยครับโอ้
นะฮะ พลังหมดนะฮะท่านผู้ชมเราเชื่อว่าการออกแบบช่วยกู้ชาติได้
ครับผม
ทำไมท่านผู้ชมเราได้แต่ส่วนใหญ่นะต้องพูดจริงนะว่าส่วนใหญ่ปรากฏการณ์ที่ผมเห็นมาโดยตลอดเนี่ยประเทศไทยกลายเป็นประเทศที่รับจ้างผลิตไปซะแล้ว
ครับ อ๋อใช่ใช่
ใช่ไหมฮะเขาเรียกว่า OEM นะ
ก็ OEM
OEM นะ
ครับผม
ครับ
ยี่ห้อนาฬิกามาฮะไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้น ODM
อ๋อครับผม
แหมดีที่หัวไวนะ
<laughs> ผมรู้จักก๊อฟสะสมนาฬิกาไง
ต้องบอกท่านผู้ชมว่าเราเป็นประเทศที่มีช่าง10หมู่
อ่า
ช่าง10หมู่เนี่ยแต่ละหมู่เนี่ยมีหมู่งานสถาปัตยกรรมหมู่งานเกี่ยวกับเครื่องทองหมู่งานคือหมู่เนี่ยคือหมวดนั่นแหละ
อ่า อ๋อผมนึกว่าผมมีช่าง10หมู่แล้วมี20จ่า ร้อยในกอง
อ๋อ
อ๋อไม่มี
ผมชอบนะ กำลังจะบอกท่านผู้ชมว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรา
<laughs> ครับ
คัดสกุลช่างคือช่างแต่ละสกุลหรืออะไรต่างๆเราสืบทอดมาจากโบราณเลยนะ
อืมอืม อืม
แต่ละสกุลเนี่ยจะทำนะฮะให้มันวิจิตรที่สุด
ครับ
ดีที่สุดนะฮะหรือแนวคิดอย่างเงี้ยผมว่าน่าสนใจ
ครับ ครับ
ทำให้ช่างสกุลแต่ละอันนะฮะแต่ละหมู่บ้าน
ครับ
มี character หรือมีลักษณะเด่นของเครื่องทองเราเคยได้ยินไหมฮะสุโขทัย
อ่า อืม
ถ้าไปตีเหล็กกันก็ต้องเหล็กน้ำพี
เหล็กน้ำพีอ่า
เห็นไหมฮะครกต้องไปที่ไหนฮะอ่างศิลา สิ่งเหล่านี้แหละท่านผู้ชมกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่าเห็นไหมเป็นหมู่บ้านหรือเป็นสกุลช่างที่มีความชำนาญเป็นพิเศษ
เหมือน เหมือนแถวกรุงเทพนี่เราจะมีชุมชนบ้านบาท
บ้านบาททำบาท
บ้านช่างหล่อ
บ้านช่างหล่อหน้าตาดีหมดเลย
คุณผู้ชมขออนุญาตครับทุยทุยทุย แม่กำลังมาดีๆเลยฮะ
ก็ลงกันดีๆ
ครับบ้านบาท
บ้านบาทบ้านช่างหล่อทำบาท
ทำบาท <laughs>
บ้านช่างหล่อหล่อพระ
หล่อพระแล้วชุมชนพวกนี้นับวันจะหายไป
คือจะบอกท่านผู้ชมว่าผมว่าภูมิปัญญาตั้งต้นเหล่านั้นเป็นเรื่องดีงามมาก
ครับ ใช่
แต่ปัจจุบันเรากำลังจะบอกว่าเราจะกลายเป็นประเทศที่ผลิตรับจ้างผลิตรับจ้างผลิตรับจ้างผลิตไปเรื่อยๆ
อืมอืมเอ๊ะ
คำถามคือมันไม่มีทางที่เราจะถูกกว่าจีนได้อะ
ใช่
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมระวังไว้นะฮะบางทีเรามีออเดอร์จากญี่ปุ่นมาบางทีเขาบินไปเวียดนามด้วยนะเขาบินไปอินโดฟิลิปปินส์ด้วยนะเพราะฉะนั้นอย่าแข่งกันทำให้มันถูก
ครับ ครับ ใช่
แต่ผลิตเป็นงานฝีมือกันดีกว่า
ถูกต้องครับผมว่า
แม่พูดแล้วลมขึ้น
ผม ขึ้นจริงๆนะผมว่าแนวทางหนึ่งของรัฐบาลที่ผมรู้สึกชอบก็คือการที่เราจะทำเป็น
ครับ
Creative Economy
นะรัฐบาลชุดไหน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 
ไหนไหนไหนผมไม่บอก
นะ
ผมรู้สึกเป็นนโยบายรัฐที่น่าสนับสนุนแล้วน่าทำทั้ง
ครับ
ทั้งองคาพยพ
เราเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะพยายามยกระดับทางวิชาชีพเลยนะฮะไปพัฒนาด้วยการออกแบบกัน
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของทริปกู้ชาติท่านผู้ชม
โอ้
นะผมจะพาท่านผู้ชมไปนะฮะกับแหล่งภูมิปัญญาเขาบอกเลยนะฮะว่าศูนย์นี้นะฮะเป็นศูนย์แห่งการเรียนรู้และเทรนนิ่ง
ครับ อืม
พัฒนาทักษะนะท่านผู้ชมให้ทุกคนที่เข้าไปเรียน
ครับ
นะฮะคงไว้ซึ่งงานฝีมือของไทยๆนะและนี่
อ้าวเหรอก็แสดงว่าเป็นศูนย์ที่อนุรักษ์งานฝีมือช่างไทยสอนเลยใช่ไหม
แน่นอนฮะ และนี่คือนะฮะพระราชดำรัสขององค์สมเด็จ
ครับ
นะฮะพระราชินีของเรานะฮะ
อ๋อ โอ้โห
นี่นะฮะเราจะพาท่านผู้ชมนะฮะไปที่
ขนลุกเลยขนลุก ครับ
ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ผมไปพบว่าในศูนย์ศิลปาชีพมีหลายแผนกเลยนะ
ครับ
ไปเจอแผนกหนึ่งน่าสนใจมากแผนกตัดเย็บสตรี
ครับ นั่นไง
นะฮะ
หมายถึงเขาตัดเย็บสตรีออกมาแล้ว
ไม่ใช่ตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีผมก็พูดตกไปนะ
อาจารย์ ผมบอกเลยถ้าอาจารย์ก็ไปเจอแผนกตัดเย็บเสื้อผ้าบุรุษเขาจะไม่สนใจ
ไม่เข้าเลยไม่สนใจเลยนะฮะผมจะพาท่านผู้ชมไปนะฮะไปเจอแผนกนี้ไปพูดคุยกับท่านรองศาสตราจารย์วันดี
ครับ
ท่านมีแนวคิดที่น่าสนใจมากท่านเอาชุดสตรีนะฮะ
อืม ครับ
พัฒนามาจากผ้าขาวม้า
อ่า
จะเป็นยังไงน่าสนใจแค่ไหนไปทริปกู้ชาติกันครับ และวันนี้นะครับทริปกู้ชาติของเรานะครับยังคงอยู่ในศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับที่นี่นะครับมีหลากหลายมุมมองในการนำความเป็นไทยนะครับมาสร้างเอกลักษณ์มากมายเหลือเกินนะครับและก็ข้างหลังนี้นะครับที่ผมดูมาทั้งหมดนะครับเป็นส่วนของแผนกนะครับการออกแบบตัดเย็บนะครับเครื่องแต่งกายนะครับเราได้เห็นมุมมองในการใช้ผ้าไทยในมุมมองต่างๆได้เห็นทั้งรูปแบบนะครับที่อย่างที่ผมเห็นนะครับมีในส่วนของชุดไทยจักรีนะครับนี่คือแนวทางที่เราจะนำความเป็นไทยมาสู่นะครับอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับและผมจะไปเจอกับผู้เชี่ยวชาญนะครับในวันนี้นะครับเราจะทำให้ทริปในวันนี้ของเรานะครับมีการขยายผลจากคอลเลกชันที่เรียกว่าผ้าขาวม้าไปสู่มุมมองที่น่าสนใจได้ยังไงตามผมไปเลยครับ ผ้าขาวม้าเนี่ยเดิมนะฮะผมเคยนุ่งอยู่นะอาจารย์แล้วก็เคยเห็นคนสมัยโบราณที่เขาพาดไหล่นะอาจารย์
อาจารย์ ครับ ค่ะ
ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่ผู้ชายใช้
ค่ะ
แต่ว่าเรานำมาขยายผลเป็นชุดสตรีได้อย่างมากมายเลยเหรอครับอาจารย์ครับ
ถูกต้องอาจารย์ขา
ครับ
นะคะเช่นยกตัวอย่างเช่นเสื้อตัวนี้
ครับ
เห็นไหมคะอันนี้ออกแบบสำหรับวัยรุ่น
โอ้โหครับอาจารย์
ออกแบบวัยรุ่นโดยแค่ใช้ผ้า ใช้เส้น
ครับเหมือนลายเฉียง
ถูกต้องค่ะอาจารย์ขา
อาจารย์ครับผมถามนิดนึงนี่คือการออกแบบที่เราพิมพ์ลายเหมือนผ้าขาวม้าหรือเปล่าครับอาจารย์หรือว่ายังไงครับอาจารย์
ไม่ใช่อันนี้เนี่ยเกิดจากการทอค่ะ
งั้นหมายความว่านี่คือผ้าขาวจริงๆเขาก็คือผ้าขาวม้าเลยหรือเปล่าฮะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหครับอาจารย์
นะคะแล้วเรามาตัดต่อเล่นลาย
ครับ
โดยวางแนวเฉียง อาจารย์ดูนะคะ
ครับ
ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรต้องเย็บได้ขนาดนี้
โอ้โหครับอาจารย์ฝีมือดีมากจริงๆครับอาจารย์
นะคะ ค่ะนะคะ
เราเห็นศักยภาพเรามองยังไงครับอาจารย์แต่ละลายต่างๆว่ามันจะออกมาเป็นยังไงได้บ้างครับ
อันที่หนึ่งเราต้องสอนชาวบ้านตั้งแต่ออกแบบลวดลายในโครงสร้าง
ครับ
หนึ่งในเรื่องสี
ครับ
จะจับคู่สีกันยังไงถึงให้เหมาะสม
ครับ
เช่นเอาตัวนี้กับตัวนี้มาผสมกัน
ครับ
อันนี้ใช้วางเฉียง
ครับ
อันนี้วางแนวตั้ง และเอาเชิงชายมาเป็นกระโปรง
อาจารย์ผมดูแล้วทุกส่วนเท่ไปหมดเลยครับอาจารย์ทั้งที่เกิดมาจากจุดเริ่มต้นก็คือผ้าขาวม้าผืนเดียวเท่านั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหครับอาจารย์นี่คือคอลเลกชันสีขาวดำที่กำลังอินเทรนด์โอ้ผมว่าอยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยนะอาจารย์
นะคะ ค่ะ
เราไปดูต่อเนื่องกันเลยดีกว่าว่าจริงๆแล้วผ้าขาวม้าหลากสีสีสันสดใสก็มาเป็นชุด
อันนี้คอจีนกระดุมจีน
ครับ
นะคะแล้วก็ใช้เศษผ้าเนี่ยมาทำเป็นเปีย เพื่อตกแต่งเพราะเราจะไม่ทิ้งเศษเลย
อ๋อ คือประมาณว่าการตัดเย็บเนี่ยเราเหลือเศษอะไรอยู่แล้วเราก็จับเอามาทำ
ค่ะ ค่ะ
ตกแต่งประดับประดาอีก
ใช่ค่ะเพราะเรื่องของการออกแบบที่อาจารย์ว่าต้องมาอันดับหนึ่ง
โหนะอาจารย์ ครับ
นะคะ
มุมมองบางอย่างผมถามอาจารย์นิดนึงครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าแหมช่างตัดเย็บเสื้อผ้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยตัดเป็นแต่ตัดเย็บแต่แปลกนะอาจารย์พอเราพูดช่างตัดเย็บเสื้อผ้าในแบบหนึ่งแต่พอเราพูดแฟชั่นดีไซเนอร์โอ้โหคุณค่าที่ทุกคนรู้สึกต่อนะคนละแบบกันเลยเราจะทำยังไงในการพัฒนานะครับน้องๆที่กำลังสนใจน้องผู้หญิงหรืออะไรต่างๆน้องผู้ชายก็ตามที่ตัดเย็บให้เขาไปสู่การออกแบบได้ครับอาจารย์
แหมคำถามนี้สุดยอด
ครับ
และบอกอาจารย์ได้ตามตรงเลยว่าเสื้อผ้าจะสวยหรือไม่นักออกแบบต้องมาช่วย
ครับ
เพราะทุกคนไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างครบวงจรสมมติว่าศูนย์ศิลปาชีพบางไทรได้อาจารย์จากม.รังสิต
ครับ
ค่ะมาช่วยในเรื่องของการออกแบบ
ครับ
มาช่วยในเรื่องของสีมาช่วยในเรื่องของรูปแบบนะคะและทางด้านเราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยบูรณาการร่วมกัน
ครับ อาจารย์มองยังไงบ้างครับอาจารย์บางคนก็บอกว่าความเป็นไทยเนี่ยนะมันเป็นความเชยไปแล้วอยากให้อาจารย์สรุปตรงนี้อีกทีว่าเรามองความเป็นไทยในอนาคตยังไงสำหรับที่อาจารย์มองครับอาจารย์
ค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่าฝากเลย นะเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยกันอย่างมากในเรื่องความเป็นไทยจุดขายของเราปัจจุบันเราขายความเป็นไทยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นให้มองอะไรก็ได้ที่เป็นเอกลักษณ์
ครับ
นะคะความรู้ของชุมชนเอาตรงนั้นแหละค่ะอาจารย์ขามาพัฒนาและต่อยอดทำยังไงก็ได้ให้เป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นงานที่จะขายได้ตอนนี้ความแปลกและใหม่
ครับ
ตรงนั้นคือจุดขายตรงนี้เราจะช่วยชาติเราได้มากทีเดียว
โอ้
นะโดยเฉพาะประชาคมอาเซียน
ครับ
58 จะเข้ามายังไม่ช้านะอาจารย์ขาเราช่วยกัน
ครับ ยังทันนะฮะอาจารย์ครับ นะฮะ
อาจารย์เป็นดีไซเนอร์
ครับ
พี่เป็นคนสร้าง pattern
ครับ
ช่วยกันนะคะ
โอ้โหเนี่ยนะฮะนี่คือความร่วมมือของนะฮะในทุกภาคส่วนที่จะมาช่วยกันเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่านะครับมีเศษผ้าที่เราอาจจะเคยเห็นว่าอุ้ยถูกทิ้งใส่ถุงหรืออะไรต่างๆแต่ที่นี่เอามาตัดเป็นชุดที่น่าสนใจมาก
นะคะ ค่ะ ค่ะอันนี้ต้องย้อนนิดหนึ่งต้องขอขอบคุณจิมทอมสัน
อ่าครับ
จิมทอมสันให้เศษผ้าแก่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรเนี่ยมาก
ครับ
นะหน้ากว้างนี่แค่นี้เองค่ะอาจารย์ขา
อ๋อคือบางทีไม่ถึงคืบนะฮะอาจารย์เป็นแถบเป็นแถบนะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาออกแบบว่าทำยังไงให้เด็กได้เรียน
ครับ
นะคะเนี่ยค่ะหน้ากว้างประมาณ 3 นิ้วเท่านั้นเองอาจารย์ค่ะ
อ๋อคือ อาจารย์ถ้าเรามองใกล้ๆเนี่ยคือเนี่ยฮะเป็นเหมือนลายกระโปรง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมอาจารย์ก็คือลายกระตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นลายกระโปรงแต่จริงแล้วคือหน้ากว้างของผ้า
ค่ะแค่นี้เองค่ะอาจารย์ขานะคะและตอนนี้ก็ในลักษณะเอาอันนี้มาต่อเป็นแถบเพราะฉะนั้นทำยังไงจะ
ครับ
cutting ให้เป็นรูปหน้าอกแล้วลายไม่เสีย
อ๋อ
ค่ะนะคะและหลังจากนั้นเราก็ยอมเพื่อว่าตรงนี้ขยายไซส์ได้สอนเด็กในเชิงธุรกิจด้วยขณะเดียวกันก็ต้องกระชับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สอนในเรื่องของการตีเส้นด้วยยางยืด
ครับ ครับ
ให้มันมีจังหวะ แล้วเลือกสีให้มันเข้ากัน
คือเดิมเนี่ยสมมติถ้าเราเป็นยางยืดธรรมดาก็จะเท่ากันทั้งหมดแต่นี่คือพยายามสร้าง
ค่ะ ค่ะ
pattern อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ลวดลายอีกทีนะฮะอาจารย์
ใช่ค่ะ
แล้วสองสีเนี่ยคือดูแล้วไม่รู้เลยเหมือนถูกเย็บมาพร้อมกันเลยนะฮะอาจารย์เข้ากันทั้งหมดนะฮะอาจารย์
ค่ะสิ่งที่สำคัญหนึ่งเราต้องสอนเด็กในเรื่องของสี
ครับ
สองรูปลักษณ์และรูปแบบว่าเราจะทำแบบไหน ให้ เด็กเห็นว่าให้มันมีความแตกต่างจากท้องตลาด
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยท่านองคมนตรีเนี่ยบอกว่าพยายามสอนเด็กฝึกเด็กยังไงก็ได้ให้คิดเป็น
ครับ
อยากให้อาจารย์ดูตรงนี้นิดหนึ่ง
ครับ
นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นผ้าขาวม้าเห็นไหมเป็นผ้าขาวม้าธรรมดาแต่ทำยังไงให้มันมีกระเป๋า
ครับ อ๋อ
ที่ซ่อนอยู่
เหมือนเป็นลายชุดด้วยนะอาจารย์
ใช่ค่ะเป็นกระเป๋า
แล้วก็เป็นกระเป๋าไปด้วยในตัวนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะและขณะเดียวกันตอนนี้ก็เป็นลูกเล่นแต่ไม่ได้เป็นกระเป๋า
อ๋อครับ
นะผ้าขาวม้าเราทำอะไรได้มากกว่าผ้าขาวม้า
นะฮะ
นะ
มาดูแล้วน่าชื่นใจจริงๆนะฮะในทริปกู้ชาติแห่งนี้นะฮะต้องบอกท่านผู้ชมจริงๆนะฮะว่าทั้งหมดนะฮะที่เราได้พาท่านผู้ชมนะครับมาในทริปกู้ชาติของเราในวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆเพราะว่าเราได้มุมมองการต่อยอดผมเชื่อว่าดีไซน์การออกแบบนะฮะหรือมุมมองที่เรามาช่วยกันในหลากหลายมิตินะฮะอาจารย์
ค่ะ
จะช่วยกู้ชาตินะครับในการค้นหาเอกลักษณ์ความเป็นไทยและก็เห็นทางออกของการออกแบบไปสู่อุตสาหกรรมต่างๆได้วันนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
ด้วยความยินดีค่ะ